เหนื่อยง่าย ทำอย่างไรให้หายเหนื่อย มีวิธีคลิปนี้มีคำตอบเนอะหลายท่านเนอะเมื่อเข้าสู่วัยผู้สูงวัยหน่อยนะท่านสังเกตไหมรู้สึกว่าทำอะไรนิดหน่อยบางครั้งมันเหนื่อยง่ายนะอาจอาจอาจนะอาจจะมีสาเหตุมาเนื่องจากสารพิษที่ตกในตัวของเรามีเยอะเกินไปวิธีการเนี่ยง่ายนิดเดียวคุณต้องมีสมุนไพรตัวนี้สมุนไพรตัวนี้ก็คือนี่ค่ะ รางจืดค่ะ รางจืดเนี่ย เอ่อเป็นไม้เถาเนาะที่สามารถปลูกได้ง่ายๆนะเพียงแค่เพียงแค่เด็ดรางจืดอะเด็ดออกมานี้ถ้าใบใหญ่เงี้ยเด็ดออกมาประมาณสักสามถึงห้าใบประมาณห้าใบเนาะใส่ไปต้มกับน้ำประมาณ หนึ่งขวดเล็กเนาะนี่ต้มรอแล้วนะล้างน้ำให้สะอาดใส่ไปต้มเลยนี้ เมื่อต้มไว้ทิ้งไว้สักห้านาทีนะเนี่ยทิ้งไว้สักห้านาทีก็รินออกมาเลยเมื่อรินออกมาเนี่ยก็จะได้ใบรางจืดน้ำใบรางจืดเนี่ยก็จะเป็น สีเหมือนคล้ายๆชาๆเนาะ ปล่อยให้เย็นค่ะนี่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  ยกขึ้นดื่มกินถอนพิษล้างพิษในร่างกายเราอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งนะให้ทำอย่างน้อยๆสัก สองถึงสามวันกินเช้าเย็นเช้าเย็นถ้าทำต่อเนื่องไปเถอะถ้าท่านมีสารพิษตกค้างในตัวเยอะนะรางจืดสามารถถอนพิษออกจากร่างกายให้ท่านได้แล้วที่สำคัญสุดๆทำให้คุณหายเพลียๆเหนื่อยๆได้นี่แหละนี่แหละวันนี้จะมีข้อมูลเนี่ยมาแนะนำพวกท่านเนาะนี่ ปัญหาเรื่องสุขภาพนะหลายคนมีปัญหาเรื่องนี้นะเออ จุกแน่นท้องลมในท้องเนี่ยมันเยอะไปหมดเลยอะรู้สึกว่ากินอะไรไม่ค่อยได้อะท้องบางคนก็ร้องโครกคลากไปหมดทำอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันเหนื่อยมันเพลียไปหมดท่านมีปัญหาเรื่องนี้ไหมถ้ามีปัญหาเรื่องนี้ให้นึกถึงเบญ พชรเลย พี่หมอเนี่ยได้ให้คำแนะนำปรึกษาไปกับหลายๆท่านนะก็หายได้ดีมากๆนะคำถามคำถามอยากจะถามคุณว่าคุณอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วหรือยังอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงกลับมาสดใสเหมือนเดิมถ้าคุณอยากจะมีอาการที่แบบกระปี้กระเป๋านะให้นึกถึงเบญ พชรโทรเข้ามาได้ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เบญ พชรค่ะอยู่ในงบเบ็ดเสร็จอยู่ที่ค่าปรึกษาให้คำแนะนำสมุนไพรอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทค่ะ